สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงความรักของชาวราศีตุลในช่วงเดือนมีนาคมนะคะ ก็เป็นการดูแบบภาพรวมนะคะ ไม่ได้เน้นไม่ได้เจาะจงไพ่ใดท่านหนึ่งเนาะก็เป็นการอ่าน energy ของไพ่นะคะ ในคลิปจะมีทั้งหมด สาม part นะคะ part คนโสด คนมีคนคุย แล้วก็คนมีคู่นะคะ อ่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเมย์ขออนุญาตดูดวงความรักของชาวราศีตุลเลยนะคะ ก็ ย้ำอีกทีว่าเป็นการดูแบบภาพรวมนะคะ คงไม่ได้ตรงกับทุกท่านเนาะ ถ้าใครอยากจะรู้เป็นส่วนตัวจริงๆ ก็รบกวน แอดไลน์ ไอ ดี ที่เป็นที่เมย์ให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะรายละเอียดค่าครูต่างๆ เมย์ก็ใส่ไว้ข้างล่างแล้วเหมือนกันเนาะ โอเค ขออนุญาตเริ่มเลยนะคะ ความรักของชาวราศีตุล ในเดือนมีนาคมค่ะ ไพ่หยางนะคะไพ่หยางนะคะเป็น masculine energy ก็คือเป็นไพ่ของผู้ชายนะคะ บางทีไพ่หยางอาจจะพูดถึง take การ take action นะคะ หรือการให้อะไรบางสิ่งบางอย่าง เดือนนี้ชาวราศีตุลนะคะ คุณอาจจะต้อง take action หาใครสักคนหนึ่งนะคะ หรือบางครั้งอาจจะหมายถึงมีใครสักคนหนึ่งกำลัง ที่จะมีอะไรหรือเอาอะไรมาให้คุณนะคะ ในความสัมพันธ์อาจจะ offer อะไรมาก็ได้ โดยเฉพาะถ้าเขาคนนั้นเป็นผู้ชายเอาง่าย คือถ้าคนที่ดูไพ่นะตอนนี้นะคะ คุณเป็นผู้หญิง แล้วคุณจะได้อะไรหรือจะมี take action อะไรบางสิ่งบางอย่างจากคุณผู้ชาย แต่ถ้าคนดูจากไพ่เป็นผู้ชาย คุณอาจจะต้องให้อะไรฝั่งอีกคนหนึ่งของคุณ โอเคไหม โอเค um energy energy ต่อไปค่ะ ไพ่ใบต่อไป ชาวราศีตุล Free yourself it's time to take back control of your life นะคะ บางคนอาจจะไปยึดติดกับอะไรบางสิ่งบางอย่างในอดีตนะคะ ยอมให้ตัวเองอยู่ในความสัมพันธ์ที่คุณรู้ว่ามันไม่ดีนะคะ คุณรู้ว่ามัน toxic กับคุณมากๆ คุณรู้ว่าอยู่ไปก็มีความทุกข์น่ะ มันอาจจะเป็นเดือนที่เหมาะสมนะคะ ที่คุณอาจจะต้อง free yourself ก็คือปลดปล่อยตัวเองออกมานะคะ ให้ตัวเองเป็นอิสระตรงจากตรงนั้นซะ นะคะ แล้วก็ กลับมาบริหารจัดการชีวิตตัวเองให้เข้าที่นะคะ โอเค ไพ่ใบต่อไป physical touch a tender touch can mean so much ส่วนใครนะคะที่มีคู่แล้วไพ่บอกว่าเดือนนี้นะอาจจะเป็นในเรื่องของ อมีเวลาอยู่ด้วยกันให้มากขึ้นนะคะ พยายาม แตะเนื้อต้องตัวกันให้มากขึ้น อาจจะพูดอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะเป็นไพ่บอก physical touch นะคะ คือการสัมผัสทางกายนะคะ หรือการได้เจอกันตัวเป็นๆเนี่ย บางคนอาจจะเจอกันแค่ข้อความโทรหากันวิดีโอคอลหากัน อาจจะเพราะงานยุ่งหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ในเดือนนี้อาจจะมีโอกาสที่จะได้เจอกันมากขึ้นนะคะ หรือได้มีเวลาร่วมกันมากขึ้นเนาะ โอเค ต่อไปนะคะ จะเป็นการดูดวงความรักของชาวราศีตุลของคนที่เป็นคนโสดนะคะ คนโสดอย่างที่เรารู้กันว่าเมย์จะใช้สำรับเดียวในการอ่านความรักของคุณ ส่วนคนที่มีคนคุยกับคนมีคู่เมย์จะใช้อีกหนึ่งสำรับนะคะ ในการอ่าน energy ของเขาเนาะ โอเค ขออนุญาตดูความรักคนโสดของชาวราศีตุลในเดือนมีนาคมค่ะ Temperance นะคะ Ten of Pentacles Oops <clears throat> Nine of Pentacles นะคะ King of Cups แล้วก็ Two of Pentacles ชาวราศีตุลในเดือนนี้นะคะ คุณค่อนข้างจะโสดนะคะ โสดแล้วก็มีเงินด้วย <laughs> เอาง่ายๆเดือนนี้อาจจะดีมากกว่าถ้าคุณโสดนะ เพราะมันมีไพ่ของการ balance สองสิ่งสองอย่างหรือ choice หรือ option อะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณจำเป็นจะต้องบริหารหรือ balance ในช่วงเดือนนี้นะคะ อาจจะเป็นภาระหน้าที่ทางการงาน เป้าหมายในชีวิตตัวเองที่คุณจำเป็นจะต้องหาเวลาไปมุ่งมั่นตรงนั้นนะคะ เดือนนี้เมย์รู้สึกว่าควรเป็นเดือนที่ถ้าคุณโสดนะ เมย์รู้สึกว่าควรเป็นเดือนที่คุณจะใช้เวลาอยู่กับตัวเองให้มากนะคะ เป็นไพ่เก้าเหรียญนะ คือไพ่ของคนโสดนะคะ แม้ว่าถ้าเดือนนี้คุณโสด คุณเลือกที่จะมุ่งมั่นนะคะ กับเป้าหมายของตัวเอง มุ่งมั่นทำงานนะคะ เก็บเงินหรือการหาเงินเดือนนี้การเงินคุณจะดีมากๆนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะกำลังประสบปัญหาเรื่องของการหมุนเงินอยู่นะคะ หรือมีปัญหาอย่างอื่นเข้ามาทำให้คุณตอนนี้จิตใจคุณยังไม่พร้อมแหละ ที่จะมีความรักหรือจะเอาเวลาตรงนี้ไปให้ใครนะคะ เพราะเท่าที่เมย์ดูเหมือน คุณอยากที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวก่อนนะคะ เป้าหมายของคุณตอนนี้คือเงิน คือความสำเร็จ คืออะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมั่นคงก่อน แล้วคุณถึงอยากจะมีใครนะคะ ที่เมย์ดูตอนนี้เหมือนคุณอยากที่จะเป็น King of Cups นะคะ บางคนคุณอาจจะรู้สึกว่าตัวเองยังไม่พร้อมหรือว่ายังไม่เต็มที่นะคะ ที่จะ อารมณ์ยังไม่มั่นคงที่จะให้ใครนะคะ อาจจะบางคนอาจเป็นเพราะว่ายังมีความสุขกับชีวิตโสดอยู่ ทำงานหาเงิน ช่วงนี้อาจจะเงินดีนะคะ หรือว่ามีโอกาสที่จะ เอาง่ายๆคือเดือนนี้ไพ่มันขึ้นนะ ชาวราศีตุลที่เป็นคนโสดนะคะ ถ้าคุณโสดเงินคุณจะดีมาก ดังนั้นถ้าจะให้แนะนำจากไพ่ โสดไปก่อนนะคะ โสดไปก่อนไม่ต้องรีบนะคะ เพราะว่าณเดือนนี้คุณอาจจะยังไม่ได้มีเวลามากมายขนาดนั้นให้กับการหาแฟนนะ หรือว่าให้กับการหรือยังไม่สามารถที่จะแบ่งเวลาส่วนตัวเนี่ยไปให้ใคร เพราะเท่าที่เมย์ดูตอนนี้ งานคุณเนี่ยน่าจะน่าจะรัดตัวอยู่แล้วนะคะ บางทีอาจจะหาเวลาตัวเอง บางคนเนี่ยอาจจะไม่มีเลยซ้ำนะ อ่ะโอเค ต่อไป ขออนุญาตหยิบคำแนะนำหนึ่งใบให้กับชาวราศี ตุลที่เป็นคนโสดค่ะ Direction โอเค Lord, please show me the right direction right now, the right action right now. Please bring a sign and miracle that give clear directions. May I hear the promptings of my own body, and if for some reason I'm about to head the wrong way, please stop me นะคะ ถ้าไม่อ่านคำไหนผิดขออภัยด้วยนะคะ เหมือนถ้าอยากจะให้คุณรู้ว่าตอนนี้ direction ที่คุณอยากจะไป สิ่งที่คุณอยากจะไปนะคะ เป้าหมายคุณคืออะไรนะ อย่าหลงทาง ทำเป้าหมายนั้นให้สำเร็จก่อน ถ้าตอนนี้คุณอยากจะโสดแล้วหาเงินหาทอง หาเงินหาทองไปก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นโอกาสที่ดี อย่า อย่าเพิ่ง ไพ่แบบว่าอย่าเพิ่งหลงทางตอนนี้ อย่าเพิ่งให้ใครมา ดึงคุณจากเป้าหมายที่คุณอยากจะไปนะคะ เพราะไพ่บอกว่า and if for some reason I'm about to head the wrong way, please stop me เหมือนบางคนเนี่ย คุณอาจจะกำลังหรือกำลังหรือกลัวที่จะเดินทางไปทางที่ผิดนะคะ เพราะเป็นไพ่สองเหรียญขึ้นมา หรือกลัวที่จะเลือกคนผิด หรืออาจจะไม่พร้อมที่จะมีความรักนะคะ ดังนั้นไพ่บอกว่า ถ้าตอนนี้คุณโฟกัสที่ direction ไหนหรือจุดหมายปลายทางไหนนะคะ ก็ให้ไปทางนั้นก่อน ถ้าตอนนี้คุณมุ่งมั่นที่เรื่องของการหาเงิน ถ้าที่เมย์ดูนะ ตอนนี้ราศีตุลสิ่งที่คุณต้องการเลยก็คือเงิน ถ้าคุณต้องการหาเงินก็ไปหาเงินก่อนนะคะ มีโอกาสดีๆที่คุณจะโชคดีเรื่องเงินเนาะ ส่วนใครที่มีปัญหาเรื่องเงิน ก็เดี๋ยวก็จะดีขึ้นในเดือนมีนาคมนะคะ เพราะว่าไพ่ค่อนข้างจะเด่นในเรื่องของการเงินนะ ไม่ได้เด่นในเรื่องของความรักในเดือนนี้นะคะ ก็เอาเป้าหมายตัวเองให้สำเร็จก่อน แล้วความรักค่อยว่ากันใหม่เนาะ สำหรับความรักของชาวราศีตุลที่เป็นคนโสดนะคะ ขอบคุณมากๆ ใครดูดวงส่วนตัวรบกวนแอดไลน์ ไอ ดี ที่มีให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะ ขอบคุณค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะอ่ะต่อไปนะคะ จะเป็นการดูดวงความรักของชาวราศีตุลที่มีคนคุยนะคะ หรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะ Eight of Cups นะคะ บางคนเลือกที่จะหันหลังให้กับใครสักคนหนึ่ง คนที่คุณคุยอยู่หันหลังให้ หันหลังให้กับความรักครั้งนี้นะ พอแล้วไม่เอาแล้วเหนื่อยแล้วไม่อยากได้มันอีกแล้วนะคะ ล้าเหลือเกินท้อเหลือเกินนะ เนี่ยมันเป็นไพ่ Eight of Cups แล้วก็ Free Yourself ขึ้นมา เป็นไปได้ว่าเดือนนี้คุณอาจที่จะตัดสินใจเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่มัน มันไม่ดีสักทีนะคะ หรือว่าคุยแล้วมันหนักมันเหนื่อยใจนะ ต่อไปดู energy ของเขาค่ะ Ten of Pentacles นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ หรือไม่สามารถที่จะให้ความชัดเจนกับคุณได้นะคะ เพราะไพ่สิบเหรียญเนี่ยมันเป็นไพ่ของการเงินนะคะ ไพ่หรือไพ่ของคนที่มีครอบครัวนะคะ บุคคลที่มีพร้อมทุกอย่างในเรื่องของความรักนะคะ ในเรื่องของการการเงินนะคะ ง่ายๆคือในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตบางคน คุณน่าจะดีกว่าคนที่มีครอบครัวแล้วนะ หรือว่า ตัวเขาเองอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับครอบครัว หรือจำเป็นจะต้องไปดูแลครอบครัวนะคะ ที่เป็นพ่อแม่อาจจะไม่ใช่ครอบครัวที่แต่งงาน หรือบางคนอาจจะมีปัญหากัน หรือยังไงดี มีปัญหากันในเรื่องของผู้ใหญ่นะ ผู้ใหญ่ฝั่งเขาอาจจะไม่ชอบคุณนะคะ หรือผู้ใหญ่ฝั่งคุณอาจจะไม่ชอบเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะต่อไป ดู energy ของคุณค่ะ Six of Pentacles เหมือนคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณจะต้องเป็นฝ่ายเรียกร้องเสมอนะคะในความสัมพันธ์นี้ เพราะไพ่แปดถ้วยกับหกถ้วยขึ้นมามันรู้สึกว่าเหมือน ในที่ผ่านมาถ้าคุณไม่เรียกร้องจนเกินไปนะคะ เหมือนอาจจะเป็นคุณอาจจะเป็นต้องเป็นฝ่ายให้มาตลอด คือมันไม่มีความชัดเจน มันไม่มีความพอดีนะคะ ในเรื่องของการให้และการได้รับในความสัมพันธ์นี้ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนให้นะคะ หรือคุณจะต้องเป็นคนเรียกร้องความสนใจจากเขาตลอดเวลา หรือเรียกร้องที่จะต้องให้เขามีเวลาให้คุณนะคะ ประมาณนี้ เมทัล energy ที่เมย์ได้จากไพ่คือเหมือนเหมือนคุณเหนื่อยแล้วอะนะ เหมือนคุณเหนื่อยแล้วนะคะ ชาวราศีตุล Energy ฝั่งเขาคนนั้นค่ะ Seven of Swords ใช่ คิดว่าเขาไม่โสดแหละนะ เขาน่าจะมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีคนด้วยมาคุยกับคนด้วยนะคะ บางคนเนี่ยเขาอาจจะให้การการดูแลของคนในเรื่องของการเงิน หรือบางครั้งคุณจะต้องดูแลเขาในเรื่องของการเงินนะ เพราะมีเรื่องของการให้ เรื่องของเป็นเรื่องของเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย หรือบางคนอาจจะต้องเกี่ยวกันด้วยผลประโยชน์นะ เฉพาะบางคนนะคะ อาจจะไม่ใช่ทุกคน คือเท่าที่เมย์ดูดูจากไพ่อะ คือเขาเองไม่สามารถที่จะชัดเจนให้คุณได้นะคะ น่า น่าจะแนวโน้มไปในทิศทางที่ว่าน่าจะมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ หรืออาจที่จะ มีจะพูดยังไงดี มีตัวจริงอยู่แล้วนะคะ แล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะให้เวลาของเขาเนี่ยให้กับคุณได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะทุกครั้งที่เขามาหาคุณ ทุกครั้งที่เขาเขาคุยกับคุณ เขาจะต้องแอบมาหาตลอด หรือเขาจะต้องแอบคุยตลอดนะ Energy ของชาวราศีตุลค่ะ Eight of Swords โอเค แม้ว่าสุดท้ายแล้วคุณก็ตัดนะ แม้ว่าสุดท้ายแล้วคุณก็ตัดนะคะ คุณท้อ คุณเหนื่อย คุณพยายามมามากพอแล้ว คุณเบื่อกับการต้องมานั่งรอเขา คุณเบื่อกับการต้องมานั่ง เรียกร้องนะคะ ขอเวลา ขอความสนใจจากเขานะ สุดท้ายแล้วไพ่ Eight of Swords ขึ้นมาบอกว่าสุดท้ายแล้วคุณจะตัดคนคนนี้ได้นะคะ คุณจะ Free yourself ได้ คุณจะปล่อยตัวเองออกมานะคะ จากพันธะ จากคนที่ไม่จริงใจกับคุณ จากคนที่ ไม่ตั้งใจนะคะ ที่จะให้คุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่แรกนี้ดีกว่า ถ้าจะให้เมย์พูดนะ อ่ะต่อไปดู energy ของเขาค่ะ อันที่คุณตัดแล้วเขาจะเป็นยังไงเอ่ย ถ้าคุณตัดเขาแล้วเป็นยังไง Death ไม่บอกเลยว่าถ้าคุณตัดเขานะคะ เขาเศร้านะ เขาเสียใจนะคะ ถ้าคุณจะไปจริงๆอะนะ เพราะสุดท้ายแล้วไพ่ของคุณก็คือคุณจะไป ถามว่า ถามว่าสุดท้ายแล้วเขาจะยอมให้คุณจบไหม หมายว่าก็มีโอกาสที่เขาจะปล่อยให้คุณไป ถ้าคุณชัดเจนแล้วก็หนักแน่นในความรู้สึกเขามากพอนะคะ หนักแน่นใน ใน ในเรื่องของ ในเรื่องของการตัดสินใจหรือคำพูดแล้วก็การกระทำของตัวเองมากพอเนี่ย แม้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เขาก็จะยอมให้คุณไปนะคะ ปล่อยให้มันจบไป บางคนคุณอาจจะต้องคุยกับคนที่กำลังอยู่ในช่วงที่เขากำลังจะหย่ากับใครนะคะ อยู่ในช่วงกึ่งกลางของการที่เขาจะกำลังจะเป็นโสดกับไม่โสดนะคะ อาจจะประมาณนั้นก็ได้ แต่เท่าที่เมย์ดูนะตอนนี้คนคนนี้นะคะ เขายังไม่สามารถที่จะให้คุณได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมีนาคมนะคะ ซึ่งคุณก็คงไม่รอแล้วล่ะนะ ถ้าไม่ดูจากไพ่ไม่น่าจะรอแล้วค่ะ คุณน่าจะ take action อะไรบางสิ่งบางอย่างนะ แล้วก็อาจจะมีคำพูดการตัดสินใจที่มันเกิดจากฝั่งคุณนะคะ คุณจะปลดปล่อยตัวเองจากเขานะ อ่ะโอเคนะคะ ต่อไปขอคำแนะนำหนึ่งใบให้กับชาวราศีตุลค่ะ Clarity นี่ไงไม่บอกแล้ว Clarity กับหนึ่งดาบเนี่ย ไพ่ขึ้นมาแบบขยายกันมากเลยนะ ไพ่บอกว่า let me trust my deepest instinct in all ways นะคะ especially when matters are unclear may my own holy may my own holy intuitions anyways oh sorry ขอโทษค่ะ intuition always guide the way นะคะ หลังจากนี้ไปคุณจะเชื่อใจตัวเอง คุณจะเชื่อจิตสำนึกตัวเองนะคะ คุณจะเชื่อสัญชาตญาณตัวเองในการตัดสินใจครั้งนี้ ไม่รู้สึกว่าเหมือนลึกๆแล้วข้างในคุณนะคะ จิตใต้สำนึกคุณน่ะ บอกอยู่แล้วว่าคุณควรที่จะเดินออกมา บางครั้งเนี่ยเขาอาจจะบอกให้คุณเดินออกมาตั้งนานแล้ว แต่คุณยังไม่กล้าหรือยังไม่มีความกล้าพอที่จะเดินออกมานะคะ หรือว่ายังไม่กล้าที่จะ take action แต่ในเดือนมีนาคมนี้นะคะ คุณจะได้รับความชัดเจนอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่จะทำให้คุณเนี่ยได้รับคำตอบที่ชัดเจนว่าพอละ ไม่เอาละ ไม่เอาแล้วนะคะ ไปแล้วดีกว่า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวไปเจอโอกาสหน้า อารมณ์เหมือนคุณอาจจะแบบว่าไปตายเอาดาบหน้าดีกว่ามาตายกับความสัมพันธ์ที่มันไม่สามารถจะพัฒนาได้ แล้วก็มันไม่ได้มีความสุขขึ้นกว่าเดิมนะ ตอนนี้ที่มันเป็นอยู่นะ โอเค ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับชาวราศีตุลในเดือนมีนาคมนี้นะสำหรับคนที่มีคนคุยต่อไปนะคะ เมย์ขออนุญาตอ่า move on กันไปที่คนมีคู่เลยนะคะ ส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวนะรบกวนแอดไลน์ ไอ ดี ที่เมย์ให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยมีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ โอเคนะคะ ต่อไปนะจะเป็นความรักของชาวราศีตุลนะคะ ในเดือนมีนาคมนี่คือจะเป็นคนที่มีคู่แล้วนะคะ คนที่มีคู่แล้วมีแฟนแล้วมีสามีแล้วก็ภรรยาแล้วเนาะ ขออนุญาตดู energy ของคุณค่ะ ขออนุญาตดู energy ของชาวราศีตุลค่ะ Seven of Swords นะคะ ในเดือนนี้นะ ชาวราศีตุลนะคะ คนที่มีคู่แล้วคุณอาจจะกำลังมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะปิดบังคู่คุณอยู่นะคะ หรือว่าคุณอาจจะมีอะไรในใจ ที่คุณอาจจะไม่กล้าที่จะคุยกับเขานะคะ หรือไม่กล้าที่จะบอกกับเขาไป เพราะคุณอาจจะกลัวเขาตัดสินคุณไหม หรืออาจจะกลัวเขาโกรธ หรือกลัวเขาไม่สบายใจนะคะ บางทีมันอาจจะไม่ได้ใช่เรื่องของการนอกใจก็ได้ แต่อาจจะเป็นเรื่องอะไรที่คุณมันเกิดขึ้นแล้ว แล้วคุณไม่สบายใจนะคะ ไฟมันดูมืดๆเนาะ โอเค เดี๋ยวเมย์ปรับไฟแป๊บนึงนะคะ โอเค อ่ะ โอเค น่าจะได้อยู่ อุ๊ปส์ อ่ะ ต่อไปดู energy ของเขาค่ะ energy ฝั่งเขาคนนั้นของชาวราศีตุลค่ะ Seven of Wands โอเคนะคะ เป็นไปได้ว่าคุณกำลังพยายามที่จะทำลายกำแพงอะไรบางสิ่งบางอย่างของคู่คุณ โดยการที่คุณอาจจะใช้แผนอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ได้ให้เข้าไปในใจเขาได้นะคะ หรือเข้าไปพังกำแพงของเขาได้นะ เพราะเท่าที่เมย์ดูจากไพ่นะคะ เหมือนเขามีกำแพงอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณนะ ที่ไม่สามารถจะเปิดให้คุณได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ หรือบางคนเนี่ยคู่ของคุณอาจจะกำลังอยู่ในช่วงลำบากนะคะ หรือในช่วงอุปสรรคอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วเขาเนี่ยอาจจะบอกคุณว่าเขาไม่ต้องการคุณเข้าไปช่วยเหลือเขาณตอนนี้ แต่เท่าที่เมย์ดูจากไพ่นะ เหมือนคุณอยากจะช่วยเขาอะนะ ไพ่เจ็ดดาบ คุณอยากจะช่วยเขานะคะ แต่ว่าเขาแต่อาจจะต้องเป็นการช่วยแบบอ้อมๆนะคะ หรือไม่ให้เขารู้อะไรประมาณนี้นะ ต่อไปดู energy ของชาวราศีตุลค่ะ The Star นะคะ ไม่ว่าคุณหวังดีกับคู่ของคุณนะ คุณมีความหวังอะไรบางสิ่งบางอย่าง คุณหวังดีกับเขา คุณอยากจะให้เขาได้สิ่งดีๆนะ ให้ไม่ดูจากไพ่ เหมือนคุณหวังนะคะ มีความหวังอะไรบางสิ่งบางอย่างกับเขานะ ไม่ซึ่งเมย์ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะคะ เหมือนคุณบางคนเนี่ย คุณอาจจะสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ หรือกรวดน้ำ ไม่จะว่ากรวดน้ำไหมอะ อุทิศส่วนกุศลให้เขาทุกวันนะคะ เพื่อให้เขาได้สิ่งดีๆ เจอสิ่งที่ดีๆ หรือให้เขาได้ผ่านพ้นอุปสรรคนะคะ อะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นกับในชีวิตเขาตอนนี้นะ ไพ่ The Star Energy ค่อนข้างจะดีนะ ณ ตอนนี้นะคะเมย์รู้สึกว่าสิ่งที่คุณคิดถึงในเรื่องของความสัมพันธ์ก็คือคุณอยากให้คู่ของคุณได้สิ่งที่ดีที่สุด คุณอยากให้เขาได้สมหวังในสมหวังในสิ่งที่เขาคิด สิ่งที่เขาฝันนะคะ ซึ่งอะไรอะไรที่เขาคิดเขาฝันเนี่ยบางทีมันก็อาจจะมันมาส่งผลดีในเรื่องของความสัมพันธ์หรือส่งผลดีในตัวคุณได้ด้วยเช่นกันนะ ถ้าแม่ดูจากไพ่เนาะอ่ะต่อไปดู energy ของเขาสิคะ เขาจะทำยังไงต่อ ไพ่ The Star เหมือนกัน เขาก็หวังคุณก็หวังนะคะ เขาเองนะคะ น่าจะมีเป้าหมายอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่เขารู้สึกว่ามันยากมากๆนะคะ ที่มันจะได้มาแต่เขาก็มีความหวังเหมือนเอาง่ายๆนะคะ ตอนนี้เหมือนคุณทั้งคู่กำลังพยายามเอาใจช่วยนะคะ กันและกันในบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างนะ ซึ่งการช่วยของคุณเนี่ยมันไม่น่าจะใช่เป็นการช่วยโดยตรงนะคะ เพราะดูจากไพ่เขาอาจจะไม่ได้ยอมรับการช่วยเหลือนะคะ หรือความช่วยเหลือจากคุณแบบตรงๆ คุณจำเป็นจะต้องอ้อมค้อมนะคะ หรืออาจบางทีอาจจะต้องอ้อมโลก หรือบางทีจะต้องช่วยเขาในแบบที่เขาไม่รู้นะคะ บางคนอาจจะไปขอพรให้แฟนคุณได้อะไรที่เขาคิดที่เขาหวัง ซึ่งเอาง่ายๆนะตอนนี้เป้าหมายของคนทั้งคู่แม้ว่าคือสิ่งเดียวกันนะ คือการที่ทำให้เขาเนี่ยได้สมหวังกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือเขาเองก็อาจจะหวังว่าให้คุณได้สิ่ง ได้สิ่งอะไรดีๆบางสิ่งบางอย่าง ไม่รู้สึกว่าเขาเองนะคะ คุณและเขา เขาอยากให้คุณได้สิ่งที่ดีที่สุด คุณก็อยากให้เขาได้สิ่งที่ดีที่สุดนะ มันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ ไม่ได้คิดถึงตัวเองเป็นหลักนะคะ คิดถึงอีกคนหนึ่งมากกว่าเนาะ ดู energy ของชาวราศีตุลค่ะ Six of Pentacles ไม่ว่าสุดท้ายแล้วคุณก็ต้องช่วยเหลืออะไรเขาบางสิ่งบางอย่างนะคะ คุณบางคนคุณอาจจะต้องช่วยเหลือเขาในเรื่องของการเงินนะคะ หรืออะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือบางทีเนี่ย อย่างที่แม่บอกไป ถ้าคุณจะให้เขายืมเงินหรือจะให้เงินเขา คุณอาจจะต้องเอาเงินของคุณเนี่ยไปให้คนอื่น เพื่อให้คนอื่นเนี่ยไปให้เขาช่วยเหลือเขาอีกทีหนึ่ง โดยที่ไม่สามารถจะเป็นคุณได้โดยตรงนะคะ บางคนคุณอาจจะเจอกับคนที่ หรือคุยกับคนที่อีโก้สูงนะคะ หรือไม่ ไม่ค่อยยอมรับ ไม่ค่อยยอมรับการช่วยเหลือจากใคร ถ้าไม่ได้เดือดร้อนจริงๆนะ <coughs> ต่อไปดู energy ของเขาค่ะ The Emperor อย่างที่เมย์บอกไปเมื่อกี้ค่ะ เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมรับความช่วยเหลือจากคุณนะ แม้ว่าคุณจะเป็นในเดือนนี้แหละ เดือนมีนาคม คุณจำเป็นจะต้องช่วยเหลืออะไรลับๆ ช่วยเหลือคู่หนู อืม พูดยังไงดี ช่วยเหลือคู่ของคุณอย่างลับๆนะคะ เป็นการช่วยเหลือในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง อะไรสักอย่างที่คุณไม่สามารถจะให้เขารู้ได้นะคะ แล้วซึ่งการให้ความช่วยเหลือนี้นะคะ เป็นการให้ความช่วยเหลือที่ เพื่อให้ได้สิ่งที่เขาหวัง เมย์รู้สึกว่าคุณไม่ได้อยากจะได้อะไร ในการตอบแทนนะคะ ในฝั่งของเขา เมย์คิดว่าคุณน่าจะให้เขาว่าคุณอยากจะให้เขาจริงๆ ช่วยเขาเพราะอยากจะให้เขาได้สิ่งที่เขาต้องการจริงๆ ไม่ได้หวังอะไรตอบแทน ซึ่งถามคนคนนี้เขาหวังอะไรตอบแทนจากคุณไหม เมย์ว่าไม่นะคะ เขาเองก็อยากจะให้คุณได้ดีที่สุด บางทีเนี่ยสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาหวังที่อยากจะได้ปัจจุบันนี้นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอยากจะได้มันหรือเขาอยากจะประสบความสำเร็จในสิ่งนั้น เพราะว่าจะทำให้ความรักของคุณทั้งคู่ดีขึ้นก็ได้นะคะ บางคนเขาคู่ของคุณเนี่ยเขาอาจจะหวังในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ บางคนคู่ของคุณอาจจะกำลังสอบราชการนะคะ หรืออะไรเกี่ยวกับพวกราชการหรือกึ่งราชการอยู่นะคะ ทหารตำรวจอันเนี้ยก็มีโอกาสนะ เอาเป็นว่า สมหวังหรือไม่ ถ้าไม่ดูจากไพ่มีโอกาสสมหวังนะคะ ไปขอพรอะไรที่มันเกี่ยวข้องดูนะ ขอไพ่คำแนะนำให้ชาวราศีตุลสำหรับคนที่มี คู่แล้วในเดือนมีนาคมค่ะ Companionship นะคะ Okay, when you fully embrace and embrace your aloneness, you are ready for ones who are meant to be with you. May I welcome this welcome this solitude, knowing it will open the way for healthy relationship. บางทีนะคะเดือนนี้นะ บางทีอาจจะดีก็ได้ ถ้าสมมติว่าคู่ของคุณไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือ หรือเขาอยากจะทำอะไรด้วยตัวเขาเองนะคะ แม้ว่าสิ่งที่เขาต้องการนะ มันเหมือนเป็นสิ่งที่เขาอยากจะทำมาด้วยตัวเอง เพราะว่า เขาอยากจะทำด้วยมือของเขานะคะ เขาอยากจะสร้างความสัมพันธ์นี้ด้วยมือของเขา โดยที่คุณไม่ต้องไปช่วยเหลือเขามากนะคะ เมย์รู้สึกว่าเขาอยากจะพยายามกับมันก่อน แล้วค่อยขอร้องจากความช่วยเหลือคุณทีหลัง แต่เท่าที่เมย์ดูนะคะ เมย์รู้สึกว่า การอยู่คนเดียวนะคะ ได้ดีที่สุดนะ การอยู่คนเดียวให้เป็น เป็นสิ่งที่ดีที่สุด แล้วก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้ นะคะ อยู่ในจุดที่ เป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆในอนาคต บางครั้งนะคะ ไพ่อาจจะบอกว่าคุณอยากจะช่วยเขานะ แต่ว่าบางครั้งอาจจะดีกว่า ถ้าคุณลองปล่อยให้เขาทำเองบ้างนะคะ มันอาจจะดีกว่า เขาอาจจะได้เรียนรู้บทเรียนอะไรมากกว่า การที่คุณคอยช่วยเรา ช่วย คอยช่วยเขาหรือคอยหนุนหลังเขาตลอดเวลานะ อันนี้ก็คงจะเป็น คำแนะนำเพียงเท่านี้นะคะสำหรับความรักของชาวราศีตุลของคนที่มีคู่แล้วนะคะ ก็ใครอยากดูดวงส่วนตัว รบกวนเนี่ยไลน์ ไอ ดี ที่มีให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็วันนี้ ตอนนี้แล้วก็เวลานี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย